สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ตอนแอดก็มาอยู่วัดปู่หนองหลักเนาะครับท่านผู้ชมมาตามแนวทางน้ำปู่หนองหลักเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเลขปู่กับ เขาเนาะครับท่านผู้ชมถือว่าเขาเนาะครับเนาะให้เก้าหนึ่งเลขออกหนึ่งเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าล่างว่าเขานะครับล่างเขาแตะเลขวิ่งเนาะครับเนาะ เลขวิ่งปู่ให้วิ่งแปด ปู่ให้วิ่งแปดเขาอยู่เนาะครับเนาะ ปูมาจับคู่ให้บ่เขาปูให้ สามแปดเนาะครับเนาะปูให้สามแปดเลขออก ห้าแปดเนาะครับท่านผู้ชมบ่เขาเนาะครับเนาะ แต่ปูให้วิ่งแปดเขาเนาะครับเนาะ บาดในบนปูอั่นให้หลายคู่อยู่แต่ว่าปูตัดออกหมดเนาะครับเนาะ ให้เก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเขาเนาะครับท่านผู้ชมเขาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะครับเนาะ ออกตัวกลับก็ถือว่าเขาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เราก็มาตามกันต่องวดเลยเนาะครับเนาะ กับปู่หนองหลักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปส้มเข้าไปฟังแนวทางน้ำกันเนาะครับเนาะ
เพื่อนกี่คนก็ใหญ่กว่า
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์
จะเดินก่อนจ้ะ
เป็นในนอแนวทางงวดนี้เนาะเอา
โอ้ยวันนี้อืม มาแล้ว
ที่จริงที่จริงงวดที่ผ่านมากันอาจารย์ไว้หลักสิบเนาะ
อืม
ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้า
อืม วันนี้ก็
เข้าตรงๆเลย
วันนี้ก็คือเก่าเนี่ย
คือเก่าล่ะ
สูตรเก่า
เออสูตรเก่า
เอาสูตรเก่าเหรอครับ
เปลี่ยนแต่
เขาดี
เปลี่ยนแต่สูตรล่าง
เลขวิ่งกับเลขวิ่งกับเขา
ครับสูตรสูตรล่างอย่างเดียวบ่ครับผม
เลขวิ่งกับเขาจับคู่กับเขาเด้อ
หาสูตรบนหาสูตรประกบอยู่
โอ้สูตรบนนี่ก็บอกว่ามันได้ ลูกใช้
เอาสูตรเอาสูตรพยาเตรียมนะ
ครับ
ครับผม
สูตรบนหาสูตรมันแคปหน้าจอไว้เลย สูตรบน
ว่าผมนี่ล่ะ
สูตรบนมันได้ตัวเดียวกันเนอะมันจับยากนะนะ
ครับ
สูตรบน
โอ้อันนี้งวดวันที่สองบ่ครับ
งวดนี่แหละ
แปดเก้าศูนย์
สอง
ก็สูตรสูตรบนยังยังหาตัวประกบยังไม่ได้แต่ว่าสูตรล่างได้แล้วครับพี่น้องชม
โอ้ยัง
งวดงวดเมื่อกี้เขาบน แต่ว่าเด็กวิ่งเขาล่างพี่น้องชม
วิ่งล่างแปดตัวเดียว
บนมันเกิดเก้าศูนย์ เปลี่ยนตัวเลขเลยบน อ๋อ ลองเอา สี่ห้าเก้ามาประกบ เป็นเลขเด่นมันอยู่ที่ มันเลขเด่นตัวนี้คือเก่า
มันเด่นส้นเก่าเลยอาจารย์เห็นมา
อืม
ขั้นวิ่งก็วิ่งเก่าตัวครับนี่ เพราะว่าตัวเด่นเนี่ย
อืมส้นเก่า
ตัวเดียวกันนะหาสูตรใหม่มาประกบ
โอ้จับคู่เลยบ่ครับ
อืม
ลุยเลยตัวนี้
เลยครับ
โอ้รอ
<laughs> โอ้ยรออะไร
ไม่ต้องรอนะเอาเอาแบบยังโดยว่าตั้งตัวได้จน
โอ้รอ อืม
ครับผมโดยที่ไม่ตั้งตัวเลยครับผม
มีแปดสี่เก้าสี่ แปดห้าเก้าห้าแปดเก้าเก้าเก้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
บน
อันนี้บนมาครับนี่
อืม ล่าง ล่างนี่ สองสี่หก สองสี่หก เอาสูตรที่มาประจำใส่ศูนย์หนึ่ง ล่างนะ
สองสี่หกกับศูนย์หนึ่ง
อืม มีเลขอยู่
สองศูนย์ สองหนึ่งตรงกันกับทะเบียนรถผมแต่สองหนึ่ง
อืม
สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง
ล่างนี่ ล่างนี่เด่นมันหลายสำนักบ่ตรงกันหมดนี่
โอ้ครับผม
ไปเบิ่งของหลายสำนักที่เคยเขา
ครับ
บ่ตรงกันสักสำนักเลย
อืม
หมดก่อนมันตรงกันหมด
ครับผม
หมดก้อนตรงกันหลายเนาะครับเนาะ
เออ งวดนี้บ่ตรงกัน วันนี้ก็มาหาตัดบัดนี้
บัตรเลียตัดบัตรนี้เนาะครับเนาะ
ตัดเหรียญ ตัดล่างก่อนตัดล่างแล้วสอง
ตัดหย่อลงมาให้เหลือหน่อยบัดนี้เอาสองศูนย์ตัด
ตัดล่างแล้วสองศูนย์ สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ก็ตัด
หกศูนย์ตัด
หกศูนย์ตัด
หกหนึ่งตัด
หกหนึ่งตัด
ถ้าลักหนึ่งมามันจะเหลือแค่นี้
โอ้ โอ้คือเหลือแต่อันสอง
อันนี้ล่างนะ
สองหนึ่งสี่หนึ่ง
นี่นี่เรียกร่างของกู
อืม
เลขล่าง
ครับผมตัดออกเหลืออยู่สองหาง
อืม
โอ้
ถ้าบอลมีหกหางตัดออกเหลือสองหาง
ล่างแต่ตัวนี้มันยังบ่แน่ใจแต่มันมันมีสูตรหนึ่งที่เสียงฝันดี มันมีสูตรหนึ่งต่างหากมันมีตัวนี้มันมีตัว
โอ้
มันมีเลข อยู่สองตัว เพราะถ้าศูนย์มามันจะมาถ้าถ้าศูนย์มาเพราะศูนย์ชุดชุดนี้มันดับหมดศูนย์ ศูนย์ที่มันยังบ่ดับมันเหลืออยู่สองตัว ที่ถ้าติดศูนย์นะถ้าศูนย์มานะ ถ้าศูนย์มามันจะเหลือแค่นี้
แปดศูนย์
อืมถ้าศูนย์มามันจะเหลือแค่นี้ถ้าลักศูนย์มา
แปดศูนย์ห้าศูนย์
ถ้าลักศูนย์มาจะเหลือแค่นี้
โอ้ครับ
ไอ้เลขล่างมันมันเลขวิ่งมันก็ติดหนึ่งนะ
โอ้งวดนี้ให้วิ่งหนึ่งบ่ครับ
อืม
โอ้ครับ
คอยดูมันจะเดินบ่
ล่างวิ่งหนึ่ง
อืมคอยดูมันจะเดินบ่
อืม
เลขบนยังวิ่งเก้า
โอ้
บนวิ่งเก้าเนาะ
บนวิ่งเก้า
เลขบน
ล่างวิ่งหนึ่ง
เลขบนยังชนเก้า คอยดูจะเดินต่อบ่ เพราะว่าถ้าเน้นท่านท่านหนึ่งมาจะมีแค่นี้เลขล่าง ถ้าศูนย์มาจะมีแค่นี้
โอ้ครับ
เพราะนอกนั้นมันดับหมดไหมนอกนั้นนะ
ขั้นสองหนึ่งมามาสี่หนึ่งมามาก็สิเป็นแปดศูนย์ห้าศูนย์บ่ครับ
อืม
โอ้เลขตัวตัด
แปดศูนย์ห้าศูนย์เป็นตัวร่องมาจัง
บ่บ่เน้นสองลักได้เลขล่างมันมันลักหนึ่งกับลักศูนย์
อันนี้สองหลักหนึ่ง
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าหนึ่งมันบ่มาถ้าหนึ่งมามันจะมาแค่นี้
ครับสองหนึ่งสี่หนึ่ง
เออถ้าศูนย์มามันจะมาแค่นี้
ขัดศูนย์บ้านแปดศูนย์กับห้าศูนย์
อืม
เออ
โอ้หกศูนย์กับหกหนึ่งตัดของปูหาเจ็ดแปดเลยตัวนี้
ว่าตามสูตรข่อย
<laughs> ครับ
ครับศูนย์ไปมัน
สูตรไฟสูตรมัน
เออสูตร
บ่ว่ากัน
ครับบานนี้บนบานนี้บนเนี่ยอาจารย์
ว่าตามสูตร
บนวิ่งเก้า เออเน้นตัดเลขกัน
บ่ บ่อาจารย์ยังพันได้ตัด
อืม
บ่เห็นบ่เรียกหลายคู่อยู่แต่ว่าตัดออกหมดออกไป
บนบนนี่ตัดหมดได้เด้เรียกลักเก่าหมดเลยได้เนี่ยบ่มีได้ตัวประกบลักเก่า
โอ้เก้านี่ลักเก้าที่ตัดหมดเลยบ่ครับ
อืม
ตัดตัวแรกออกตัวนั้นมันบ่ปัว
บ่ดิ
บ่
ตัดตัวเถือกเดียวเห็นมองหนึงอันอันเก้า
อืม มันก็มันตัดออกเนาะว่าเขาเนาะ
บ่
แปดเก้าลักตัดออก
หนึ่งกับเขาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่
เหลือ เก้าห้า
แปดเก้าก็ตัดเก้าห้าก็ตัด
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ตัด หย่อลงมาแล้วค่อนลงมาแล้วเหลือน้อยแล้ว
ย่อลงมาแล้ว
สี่ศูนย์ เก้าห้า
เก้าสี่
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 เก้า เลขเลขเก้าศูนย์เลขมันเหลือเก้าเก้าแทนตัวนี้
เก้าศูนย์
มันมันประเด็นเก่าคือเก่าหมดอ่ะ
เก้าหมดแล้วครับเหลือแต่ศูนย์ห้าครับเก้าเก้า
ตัวนี้มันงวดที่แล้วมันเหลือแค่นี้แทนตัวนี้
แปดเดี๋ยวแปดสี่ แปดสี่แปดห้าเก้าเก้ากับศูนย์ห้า
อืม
เดี๋ยวอยู่สี่คู่
เหลือสี่คู่เท่าเก่างวดก่อนก็สี่คู่
เก้า เก้าเก้าก็ระวังเป็นเก้าสอง
ครับผม
ครับไว้
อืม
อ๋อครับ
เก้าเก้าให้ระวังติดเก้าสองที่ผม
อืม
ครับผม
อืม
ตัด
เก้าเก้าเก้าโอกาสโอกาสมาบ่มีฮะมันเป็นเก้าเก้ามาเป็นเก้าสอง
ตัดแปด อ่า ตัดแปดเก้าออก
โอ้ขั้นเก่าเก่าว่ามาหิมะเก้าสองเนาะครับเนาะ
เก้าศูนย์ออก
อืม
ก็เหลือหาคู่ตัวครับอันนี้
ศูนย์สี่ออก
อืม อืม
เก้าห้าตัดออกกับคู่
แปดสี่
อืม
แปดห้าเก้าเก้า
สี่คู่
ศูนย์ห้า
ก็เหลืออยู่
เก้าสอง
อายุสี่ อายุห้าคู่ก็เก้า
อืม
เก้าห้า
กราบนมัสการครับคุณเจ้า พอดีทางบริษัทเข้าส่งพนักงานมาแจกแคมเปญพิเศษ
เพราะว่ามีแขกมาแป๊บนึงนะพี่น้องชมเอาเข้ากันต่อพี่น้องชม อ่านี่ก็ตัดออกไปหนึ่งหางสองสามสี่ห้าเอตัวอีก
ก็เก้าสอง
สอง เก้าเก้าเก้าสองอ่ะ
เลขบนนะขี้เลียอยู่หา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 งหาคู่
โอ้เก้าสี่ครับ เก้าสี่
สองศูนย์สี่ศูนย์นี่ตัดเนาะอาจารย์
ตัด
หกศูนย์หกหนึ่งผมบ่ตัดดอกผมมัก
นะครับผมจะเหลืออยู่ จะเหลืออยู่ นะครับผม เหลืออยู่สี่คู่นะพี่น้องผู้ชม
บนเหลืออยู่สี่เหลืออยู่แปดสี่แปดห้าเก้าเก้า
อ่าถ้ามาก็ให้มาเก้าสอง ระวัง ระวังแต่เก้าสองนะปูเนาะ
ศูนย์ห้าเก้าสองอันนี้บนเนาะครับเนาะบน
เอาละครับท่านผู้ชม
ล่างนี่ก็มี
แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไปเสี่ยงโชคกัน ต่องวดกันด้วยพี่น้องชม ปู่ให้มาต่องวดกันแล้วงวดที่แล้วก็เขาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ตาต่อที่เลยพี่น้องชมกับเขาถ้าเด็กวิ่งก็ให้วิ่งนี่ ตามที่ ปู่เห็นวงกลมมาที่พี่น้องชม
อ่า บนวิ่งเก้าล่างวิ่งหนึ่ง
ครับผม อากาศราชการปูหลายๆครับผม อาถึงปูก็จะมีธุระกันพี่น้อง
มีทีเด็ดอีกว่าอาจารย์
นะ
มีทีเด็ดอีกอยู่บ่
อันนี้เลขลอตเตอรี่
โอ้ลอตเตอรี่
โอ้ลอตเตอรี่ก็มีวะครับผม
เรียกลอตเตอรี่ยังไงครับ
เมื่อก่อนมันมันหนีไปเลขใหญ่
อืมเลขสามตัวหน้า
เลข
ลอตเตอรี่
สามตัวหลัง
สามตัวหน้าสามตัวหลังของปู
เลขท้ายสามตัว
อืม
ครับผม เอานี่ครับพี่น้องชม
ได้ได้สูตรมาใหม่เห็นในเน็ต เมื่อก่อนมันเขาเลขใหญ่มันเขาหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม
โชคดีโชคดีขอให้เรื่องแห้งหลังปีใหม่เนาะอาจารย์เนาะ ปีใหม่ก็เรียบร้อยแล้วกันรอรับทรัพย์แม่นบ่ครับ
อืม
เอาท่านผู้ชมเรื่อยๆแห้งโชคหมานสู่ผู้สู่คน เนาะครับเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ครับผมมากระตามบ่มากระพานเนาะครับเนาะ ทั้งสองก็นำเสนอเป็นแค่แนวทาง ขอให้ร่ำให้รวยขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม